สวัสดีแฟนหงแดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดังมาแบบเน้นๆ ห้า ข่าวให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจกับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นข่าวที่สำคัญที่สุดสำหรับทีมของเราในรอบวันที่ผ่านมาเลยก็ว่าได้ เกี่ยวกับอนาคตของแข้งคนสำคัญในแนวรับอย่างทางแอนดรูว์ โรเบอร์สัน นั่นก็คือการที่สโมสรได้ยืนยันการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขาออกไปอีก ห้า ปี เพื่อจะทำให้เจ้าตัวได้อยู่ยงในถิ่นแอนฟิลด์ยาวไปจนกระทั่งปี สองพันยี่สิบหก กันเลยทีเดียว ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลก็ได้เดินหน้าต่อสัญญาให้กับนักเตะหลายต่อหลายคนในช่วงซัมเมอร์นี้ ไม่ว่าจะเป็นในรายของทางเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ ฟาบินโย อาริสัน เบเกอร์ เวอร์กิล ฟานไดค์ ฮาวิเอลเลียต และอาเดรียน เป็นต้น ทั้งนี้หลังการต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรที่สนามซ้อม Axa Training Center เสร็จสิ้น โรเบอร์สันก็ได้ออกมาพูดเปิดใจถึงความรู้สึกของเขาหลังได้ฝากอนาคตระยะยาวเอาไว้กับทีมต่อไป เห็นได้ชัดเลยว่าตอนที่การเจรจาได้เริ่มต้นขึ้นไปแล้วนั้น มันก็ดูเหมือนกับว่าอนาคตของผมจะอยู่ที่นี่ไปอีกยาวมากกว่าที่มันเป็นไปในตอนแรก โรเบอร์สันกล่าว ดังนั้นผมคิดว่ามันไม่ใช่ความลับอะไรเลยนะ กับเรื่องที่ว่าผมมีความสุขอย่างยิ่งกับสโมสรแห่งนี้ ผมต้องการจะอยู่ที่นี่ต่อไปให้นานที่สุดเท่าที่มันจะสามารถเป็นไปได้ ผมขยายระยะเวลาสัญญาของผมกับสโมสรออกไป เพราะผมมีความสุขที่นี่อยู่เสมอ รวมถึงบรรดาสมาชิกในครอบครัวของผมด้วย เราปรับตัวกันได้ดีอย่างยิ่งกับที่นี่เลยล่ะ เรารักทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับสโมสรฟุตบอลแห่งนี้ และผมก็มีความยินดีอย่างยิ่งที่เราจะได้เดินหน้าการผจญภัยในเส้นทางนี้ต่อไปร่วมกันตลอดช่วงหลายปีข้างหน้า ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับทางแอนดรูว์ โรเบอร์สันกันไปแล้ว ข่าวที่สองของวันนี้ผมก็อยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูความคืบหน้าถึงอาการบาดเจ็บของเขาต่อเนื่องกันไปเลยบ้างดีกว่า อย่างที่เพื่อนๆคงจะทราบกันดีว่าเจ้าตัวได้รับบาดเจ็บระหว่างเกมอุ่นเครื่องในช่วงปรีซีซั่นที่เสมอกับทางแอตเลติกบิลเบาหนึ่งประตูต่อหนึ่งและถึงขั้นที่เขาต้องถูกหิ้วปีกออกจากสนามระหว่างเกมกันเลยทีเดียว หลังเข้ารับการสแกนและตรวจอาการบาดเจ็บอย่างละเอียดก็พบว่ามันเป็นอาการบาดเจ็บที่เส้นเอ็นข้อเท้าซึ่งแรกเริ่มเดิมทีนั้นก็เป็นที่คาดหมายกันว่าเขาจะต้องพักไปถึงเดือนหน้าเป็นอย่างน้อย ทว่าดูเหมือนว่าอาการของเขาจะสามารถหายกลับมาได้เร็วเกินคาดไปมากและทำให้เราได้เห็นภาพที่เจ้าตัวสามารถกลับมาวิ่งซ้อมในสนามได้อีกครั้งตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วซึ่งก็ถือเป็นข่าวดีอย่างยิ่งสำหรับทีมของเรา นอกจากนี้ในเกมที่ทีมเปิดสนามแอนฟิลด์ทุบเอาชนะเบิร์นลีย์ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา สองประตูต่อศูนย์ตัวโรเบอร์สันเองก็ได้สร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการกลับมามีชื่อเป็นตัวสำรองในเกมดังกล่าวอีกด้วย อย่างไรก็ตามล่าสุดหลังจากเจ้าตัวเพิ่งจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ได้เห็นอีกหนึ่งข่าวดีระหว่างการฝึกซ้อมสำหรับทีมของเยอร์เก้น คล็อปป์เมื่อวานนี้เมื่อทางดาวเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปีสามารถกลับมาลงซ้อมแบบเต็มสูบกับเพื่อนร่วมทีมที่เหลือได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วและพร้อมจะเป็นตัวเลือกสำหรับการลงสนามในเกมบิ๊กแมตช์กับทางเชลซีตอนสุดสัปดาห์นี้ แม้กระนั้นสิ่งที่น่าสนใจก็คือคล็อปจะเป็นคนตัดสินใจว่าจะส่งใครลงสนามเพราะทางคอสตาซิมิคาร์ดเองก็ทำหน้าที่ได้อย่างน่าประทับใจในตำแหน่งแบ็กซ้ายตลอดช่วงสองเกมแรกในการออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ หลังจากพูดถึงข้อสังเกตจากสนามซ้อมของเราเมื่อวานนี้กันไปแล้วข่าวที่สามของวันนี้ผมก็อยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจอย่างยิ่งในการฝึกซ้อมของทีมเรากันบ้าง เมื่อวานนี้ลิเวอร์พูลของเราก็เพิ่งยืนยันการปล่อยตัวนักเตะออกจากทีมไปอีกสองรายได้แก่ทางเซอร์ดานชากีลีปีกมะขามข้อเดียวที่ย้ายไปอยู่กับโอลิมปิกลียงแบบถาวรด้วยสนนราคา สิบเอ็ด ล้านยูโร ขณะเดียวกันเบนวูดเบิร์นมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกปล่อยยืมตัวไปเล่นกับฮาร์ทในสกอตติชพรีเมียร์ชิพยาวตลอดช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ตามมันก็เป็นที่คาดหมายกันว่าจะต้องมีนักเตะในทีมชุดใหญ่ของเราอีกหลายคนที่จะเก็บข้าวของย้ายตามออกไปก่อนตลาดซื้อขายนักเตะที่กำลังจะปิดตัวลงในช่วงสัปดาห์หน้า สำหรับนักเตะที่มีข่าวลือหนาหูมากที่สุดว่าจะไม่ได้อยู่กับทีมต่อไปหลังปิดตลาดก็คือทางดิว็อค โอริกี้และนาธาเนี่ยล ฟิลลิปหลังจากพวกเขาไม่มีชื่อในเกมที่ทีมเอาชนะเบิร์นลีย์ทั้ง สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงและรายชื่อในตัวสำรอง ทว่าล่าสุดสิ่งที่น่าสนใจก็คือเราได้เห็นพวกเขากลับมาลงฝึกซ้อมกับทีมได้ตามปกติในวันอังคารที่ผ่านมาซึ่งทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของสโมสรก็ได้ชี้ว่านั่นหมายความว่าการย้ายทีมของพวกเขาน่าจะยังไม่เกิดขึ้นในเร็ววันนี้เป็นแน่ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สี่ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูหนึ่งในนักเตะเป้าหมายของเราที่ตกเป็นข่าวพัวพันกับทีมมาอย่างต่อเนื่องในช่วงเปิดตลาดซัมเมอร์นี้กันบ้างดีกว่า เขาคนนั้นก็คือทางมิคเคล ดัมสการ์ดปีกดาวรุ่งอนาคตไกลของทางราซามซามโดเรีย หลังจากเจ้าตัวทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในเวทีเกาโชเซเรียอาเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา นอกจากนี้เขายังกลายมาเป็นที่จับจ้องมากยิ่งขึ้น จากฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นของเขากับทีมชาติเดนมาร์กระหว่างศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือยูโร สองพันยี่สิบ ในช่วงซัมเมอร์นี้อีกด้วย นั่นจึงทำให้เจ้าตัวได้รับการจับตามองจากหลายสโมสรชั้นนำทั่วยุโรป และลิเวอร์พูลก็เป็นหนึ่งในสโมสรที่จับตาดูสถานการณ์ของเขาอยู่อย่างใกล้ชิดมาโดยตลอดอีกด้วย ล่าสุดมันก็มีสิ่งที่น่าสนใจ เมื่อทาง ซามนิวส์ ยี่สิบสี่ สื่อที่เจาะข่าวของทีมซามโดเรียโดยเฉพาะก็เป็นคนรายงานข่าวออกมาเองเลยว่าลิเวอร์พูลได้ส่งทีมแมวมองไปตามเช็คฟอร์มการเล่นของนักเตะถึงขอบสนามแล้ว ดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีได้ลงเล่นเต็ม เก้าสิบ นาที ในนัดที่ซามโดเรียปราชัยต่อเอซีมิลาน หนึ่งประตูต่อศูนย์ เมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นเกมนัดเปิดฤดูกาลใหม่ และก็มีเจ้าหน้าที่ของลิเวอร์พูลหลายคนที่เข้ามาชมเกมที่สนามลุยจิแฟราลิสในเกมนี้อีกด้วย ในเกมนัดนั้น ดัมสการ์ดลงเล่นเป็นปีกซ้าย แต่เจ้าตัวยังสามารถลงเล่นได้หลากหลายตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นปีกขวา มิดฟิลด์ตัวทำเกม และการเล่นเป็นเพลย์เมเกอร์ คอยปั้นเกมให้กับทีมได้ด้วยเช่นเดียวกัน รายงานข่าวดังกล่าวยังระบุต่อไปอีกด้วยว่า ลิเวอร์พูลมีความชื่นชมในตัวนักเตะรายนี้เป็นอย่างมาก แต่พวกเขาจะต้องเผชิญหน้ากับการแข่งขัน จากท็อตแนมฮอสเปอร์ในการแย่งชิงลายเซ็นของนักเตะ เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ห้า ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูความคิดเห็นของทางเยอร์เก้น คล็อปป์นายใหญ่เฮฟวี่เมทัลถึงความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรากันบ้าง แม้จะมีเสียงเรียกร้องให้ซื้อนักเตะใหม่เข้ามาเพิ่มเติม แต่นายใหญ่ชาวเยอรมันก็ออกมาเปรยเป็นในว่าเขาพอใจกับทีมและนักเตะที่มีอยู่ในเวลานี้แล้ว มันมีการโฟกัสกันค่อนข้างจะเยอะเลยนะสำหรับการซื้อขายนักเตะและการเสริมทัพในเกมฟุตบอล โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับพรีเมียร์ลีก คล็อปป์กล่าว มันอาจจะไม่ได้ดูเป็นแบบนั้นเสมอยามที่ผมพูดคุยกับสื่อ แต่ผมก็เข้าใจนะ เพราะผมเองก็เป็นแฟนบอลเหมือนกัน และมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าทีมอาจจะเซ็นสัญญากับนักเตะคนนั้นคนนี้ สิ่งที่แตกต่างกันก็คือผมไม่ได้รู้สึกคันไม้คันมือที่จะต้องไปทำเช่นนั้นผมไม่เคยไปวิจารณ์ใครทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลกูรูนักข่าวนักเตะหรือโค้ชที่ให้ความสนใจในเรื่องของการซื้อขายนักเตะ ทว่าในฐานะผู้จัดการทีมและผู้นำของสโมสรแห่งนี้ผมจะต้องมองสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านี้อย่างเหมาะสมเรามีนักเตะที่สุดยอดและพวกเขาส่วนใหญ่ก็ได้ฝากอนาคตระยะยาวเอาไว้กับทีมเราเสริมทัพได้ดีทั้งฤดูกาลนี้และเมื่อฤดูกาลที่แล้วด้วย เรามีบรรยากาศที่สุดยอดและสนามแอนฟิลด์ซึ่งก็เป็นรังเหย้าที่มีบรรยากาศที่ทุกคนต่างก็ต้องอิจฉาดังนั้นเราสามารถมองโลกในแง่บวกและมีความสุขกับมันได้หากถามว่านี่จะสามารถการันตีความสำเร็จได้หรือไม่แน่นอนว่าคำตอบคือไม่ใช่นี่คือฟุตบอลและโดยเฉพาะอย่างยิ่งมันคือพรีเมียร์ลีกซึ่งเป็นลีกที่มีการแข่งขันกันมากที่สุดในโลก ทีมอื่นๆแข็งแกร่งแต่เราก็เช่นเดียวกันการจะคว้าแชมป์ในอังกฤษนั้นยากมากแต่มันก็เป็นเช่นนั้นมาโดยตลอดนั่นคือเหตุผลว่าทำไมประวัติศาสตร์ของเราถึงมีความพิเศษเป็นอย่างมาก แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยแล้วไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ